สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan กับพี่นาดีเนาะค่ะเนาะ กับแฟนเอื้อยค่ะ พากันล่องเรือ บัดนี้มา อันนี้มันนะ 6 โมงแลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยท่าเขื่อนเพิ่นเปิดค่ะ เขื่อนเพิ่นสิปิดประมาณตอนทุ่มหนึ่ง แฟนเอื้อยพากันย่างไปเบิ่ง ปกติเพิ่นสิมีพนักงานค่ะ เมื่อกี้เพิ่นขึ้นไฟเขียว แล้วมันมาเป็นไฟแดง ช่วงนี้มันเป็นน้ำลดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยที่ว่ามันเป็นเขื่อนออโตมาติกนี่ เพิ่นสิเอาพนักงานมาคุมค่ะ ปกติก็กดปุ่มแล้วน้ำมันสิปิดเปิดเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ได้ค่ะ บางคลองเพิ่นก็ปิดเด้อค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตก เห็นเพิ่นบอกค่ะ เพิ่นก็บอกเฮอตรวจสอบก่อนเดินทาง เพิ่นบอก อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเพิ่นเขื่อนบ่เปิดก็เอื้อยก็ต้องค้างอยู่นี่คืนหนึ่งเด้อค่ะ ก็เบิ่งซะก่อน พนักงานเขื่อนก่อน เพราะว่าเพิ่นจั่งโทรศัพท์บอกทางเขื่อนนี้ ก็หรือว่ามันประสานงานกันบ่เข้าใจก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะ แต่ปกติเพิ่นสิประสานงานกันดีอยู่ ก็ต้องรอค่ะ รออันนั้น